ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ แปดสิบหก ถึงตอน แปดสิบแปด นะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ถ้าข้าให้เจ้าเจ้าจะปล่อยข้าไปหรือไม่ เจ้าคิดว่าเป็นไปได้หรือเปล่าล่ะ ฮึ ข้ารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ แทนที่จะยกมันให้เจ้า ข้าขอสู้จนตัวตายยังจะดีกว่า ฮึ กระบวนท่าชั้นต่ำ อาณาเขตจากถงอยู่ แบบนี้ก็แย่สิ มีพลังอะไรก็รีบๆใช้มาสักที ข้าไม่อยากเสียเวลาที่นี่ ปากดีนักนะแก เป็นเช่นนั้นแล้วจะทำไม เพื่อจัดการเจ้ากับพลังอันน้อยนิด ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งบวกกับขบวนและทักษะกระบี่ที่เฉียบคม เจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทั้งในด้านการต่อสู้และด้านกระบี่ ช่างน่าเสียดายที่เจ้าไม่ที่เจ้าเกิดที่ประเทศเจียงไม่ใช่ประเทศหนิง เอาเช่นนี้ เจ้ากลับไปที่ประเทศหนิงกับข้าและสาบานกับข้าว่าจะจงรักภักดีต่อประเทศหนิง แล้วข้าจะไม่ฆ่าเจ้า เจ้าสนใจหรือไม่ เจ้าก็เห่าเก่งดีนะ ทำไมเจ้าไม่มาอยู่ประเทศเจียงของข้าเพื่อเป็นสุนัขเฝ้าบ้านดูล่ะ เจ้าสนใจหรือไม่ จะตายอยู่แล้วยังดื้อด้านอีก เจ้าโง่ เกิดอะไรขึ้น นี่ถือเป็นโอกาสที่ดี ใครโจมตีข้า ใครกันที่อยู่ที่นี่ออกมาเดี๋ยวนี้ เย่ชวน เจ้าไม่เป็นไรนะ อันกัว เย่ชวน ทำไมเจ้าถึงเป็นเช่นนี้ เสี่ยวเกา ส่งข่าวมาให้ข้าบอกว่าเจ้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ข้าเลยรีบกลับมา จริงๆเลยข้าทำให้เจ้าลำบากเจ้าอีกแล้ว เจ้าพูดอะไรออกมาน่ะ ไร้สาระ ลำบากงั้นเหรอ เจ้าได้รับบาดเจ็บแต่พวกเราสบายดี เสี่ยวอันรีบพาเขาไปค่ายทหารเร็วเข้า ที่นั่นมีแพทย์อยู่ อืม เย่ชวนอดทนไว้นะ ค่ายทหารอยู่ไม่ไกล อาการบาดเจ็บเล็กน้อยแค่นี้ข้าไม่เป็นไร ทำเป็นพูดดีไป ดูหน้าเจ้าสิ ซีดอย่างกับผี โอ้ โลกใบนี้มันกลมจริงๆ เฮ้อ ยายสารเลว แกมาได้อย่างไร ดูเหมือนว่าทักษะต่อสู้จะไม่ได้อยู่กับเจ้าเด็กนั่น ข้าขอแนะนำให้เจ้าทำดีกับสถาบันฉางมู่โดยการเชื่อฟัง ส่งทักษะต่อสู้มาให้ข้าซะ เสี่ยวอัน เจ้าคิดอย่างไร ทักษะต่อสู้อยู่กับข้า หากเจ้ามีความสามารถพอก็มารับไปได้เลย อันหลานซิว ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แถมเย่ชวนก็อยู่ที่นี่ด้วย ไป หยุด อย่าเข้าไป <coughs> ท่านหญิงได้โปรดไว้ชีวิต ในพวกเจ้าใครที่ทำร้ายเย่ชวน เป็นเจ้า เจ้ามีส่วนร่วมด้วยใช่ไหม อันกัวไม่ใช่ข้า ข้าไม่ได้มีส่วนร่วม งั้นเหรอ ข้าไม่ชอบคนโกหกหรอกนะ ไม่ใช่ข้าจริงๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ แปดสิบหก ถึงตอนที่ แปดสิบแปด นะครับผม ถ้าอ่านผิดหรืออ่านติดๆขัดๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม